สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผม JO SPATA นะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมาทำส้มตำทอดนะทุกคนนะฮะ ผมรู้นะว่าทุกคนยังไม่เคยกินทุกคนแต่ผมก็ยังไม่เคยกินทุกคนโอเควันนี้เดี๋ยวผมจะไปทำนะฮะว่าจะออกมาเป็นยังไงนะทุกคนแต่ก่อนอื่นทุกคนเราต้องไปหาลูกมะละกอทุกคนนะเราจะมาทำเป็นวัตถุดิบทำส้มตำนะทุกคนโอเคเราไปกันทุกคน โอเคทุกคนมากันเลยครับผมเราจะไปเอาลูกมะละกอทุกคนเราจะไปทำส้มตำนะครับโอเคตามมาเลยทุกคน โอเคทุกคน นี่นะครับผมทุกคน วัตถุดิบที่เราจะไปทำส้มตำทุกคนนะฮะ เนี่ยครับผมโอเคนะครับทุกคน เราต้องเลือกลูกที่มันไม่แก่เกินไปนะครับผมทุกคน ไม่อ่อนเกินไปทุกคนเราต้องเอาที่พอดีพอดีนะครับถึงจะเนื้อจะอร่อยทุกคนโอเค อันนี้เราเด็ดเราจะกลับไปทำส้มตำทอดนะครับทุกคนโอเคครับผม ทุกคนโอ้โหลูกใหญ่มากทุกคน วันนี้เราจะกลับไปทำส้มตำทอดนะทุกคนนะเราดูว่า หน้าตาออกมาเป็นยังไงนะครับทุกคน โอเคไปเราไปกันทุกคน เรากลับไปทำพร้อมกันทุกคนไปกันเลย มาโอเคทุกคน วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำส้มตำทอดนะทุกคนนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำส่วนประกอบนะทุกคนอันนี้มะละกอนะครับผม นะครับ อันนี้พริก ปกติเขาจะใช้พริกสดนะทุกคนแต่วันนี้ไม่มีพริกสดนะเราเอาพริกแห้งนะทุกคนนะฮะ อันนี้คือน้ำตาลปิ๊บนะครับผม นี่ มะเขือเทศนะครับผม อันนี้กระเทียมนะครับผมทุกคน อันนี้หอมแดงนะครับผม นี่ชูรสนะครับ นี่เกลือทุกคนโอเคถ้างั้นเราจะเตรียมทำส้มตำทอดนะทุกคนนะโอเค ก็เราต้องปอกเปลือกมะละกอก่อนนะทุกคนนะฮะมาโอเคครับผมเราปอกเปลือกก่อนนะครับทุกคน โอเคครับ เราไปกันทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราปอกเปลือก เสร็จแล้วนะครับทุกคนโอเคขั้นตอนต่อไปคือเราจะเตรียมนะฮะโอเค เราจะเตรียมคือพร้อมที่เราจะตำนะทุกคน มา ตอนนี้นะฮะเราเตรียมเรียบร้อยแล้วทุกคนตอนนี้พร้อมที่เราจะตำส้มตำนะครับทุกคนโอเค ก่อนอื่นเราต้องตำพริกก่อนนะครับทุกคน มา ทุกคนตอนนี้เราจะใส่กระเทียมนะทุกคน มา เราตำกันเลยทุกคน ตามด้วยหอมแดงทุกคน มา เรามาดูกันนะว่า จะออกมาเป็นยังไงนะทุกคนนะฮะ โอเค มาตาม โอเคทุกคนตอนนี้เราใส่ชูรสนะฮะทุกคนนะ ชูรสแล้วก็ เกลือนะครับทุกคนใส่ที่เกลือทุกคน มา เราตามกันเลยทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เราจะ ตามด้วยมะเขือเทศนะครับทุกคน มา เราจะหั่นเป็นชิ้นๆนะทุกคนนะ มา โอเค มาตามต่อไป และตามด้วยน้ำตาลปิ๊บทุกคน น้ำตาลปิ๊บนะครับผม อันนี้เราจะตำส้มตำทอดนะครับทุกคนนะ มา เรามาดูกันว่า จะออกมาเป็นยังไงนะครับทุกคน ผมก็ยังไม่ทราบทุกคนนะฮะผมก็ยังไม่เคยทำนะครับทุกคนและยังไม่เคยกินด้วยทุกคน อันนี้จะ ลองจะชิมดูนะทุกคนว่า รสชาติเป็นยังไงนะทุกคนนะ อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตทุกคนนะ ผมว่าอาจจะครั้งแรกในชีวิตของทุกคนด้วยนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้นะฮะ เราจะใส่มะละกอทุกคน มาดูกันทุกคน ทุกคนครกอาจจะเล็บไปหน่อยทุกคน ไม่เป็นไรทุกคนไม่ใช่อุปสรรคทุกคนเราตามได้นะครับทุกคน นี่นะครับ อ่ะ ใส่นิดหน่อยทุกคน มา แป๊บหนึ่งทุกคนนะฮะ จะให้ ทุกคนมาชิมดูนะฮะว่ารสชาติเป็นยังไงทุกคนนะฮะ อันนี้ ส้มตำทอดนะทุกคนนะฮะ มา โอเค เดี๋ยวผมจะชิมดูทุกคน ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับทุกคนนะฮะ โอเค กลมกล่อมทุกคนมา เราจะใส่จานนะทุกคนนะฮะ โอเค ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคนนะ พร้อมที่เราจะใส่จานนะทุกคน มา ใส่จานกันเลย โอเคทุกคน มาทุกคนดูนะฮะว่าออกมาเป็นยังไงทุกคนแต่ตอนนี้ เรากินยังไม่ได้ทุกคน เพราะว่าผมบอกว่าเป็นมะละกอ ส้มตำทอดนะทุกคนนะแต่ขั้นตอนยังไม่เสร็จทุกคนตอนนี้ เราจะไปทอดนะทุกคนนะผมรู้ว่าทุกคนยังไม่เคยกินทุกคนแต่วันนี้ทุกคนจะได้กินกันทุกคนนะโอเค ตอนนี้เราจะเตรียมกระทะ เราจะไปทอดนะครับทุกคนโอเคไปกันเลยทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้นะฮะเราจะมันตะกระทะนะคุณนะฮะตั้งกระทะเราจะมาทอด ส้มตำนะฮะทุกคนโอเคมาเรามา ทอดกันเลยทุกคน นะฮะ เราต้องเปิดแก๊สก่อนนะทุกคนนะ มาโอเคเราตั้งกระทะทุกคน โอเคทุกคน เรา มาเทน้ำมันทุกคน มา เทกันเลยทุกคน นะฮะ วันนี้เราจะได้กินส้มตำทอดนะฮะทุกคนนะ มาดูกันว่ารสชาติเป็นยังไงทุกคน มาโอเค เทเลย โอเคครับผม ตอนนี้รอให้น้ำมันเดือดนะฮะทุกคน มา เรารอให้กระทะ ร้อนทุกคน แล้วก็เราจะมาทอด ส้มตำนะฮะทุกคนนะ ทุกคนไม่ต้องอันนี้นะทุกคนนะฮะไม่ต้องงงนะทุกคนนะ อันนี้คือ สูตรใหม่ของผมนะทุกคนนะ ถ้าใครอยากกินก็มาหาผมได้ทุกคนเดี๋ยวจะทำให้กิน โอเคนะทุกคนนั่นแหละครับทุกคนมา ตอนนี้เรารอนะทุกคนนะ น้ำมันยังไม่ได้ที่ทุกคนนะฮะยังทอดไม่ได้ทุกคน โอเคทุกคนนี่นะครับผมออกมาเป็นอย่างนี้ทุกคนอันนี้เรายังไม่ทอดนะทุกคนนะโอเคตอนนี้เราจะไปทอดในกระทะนะครับทุกคน มาดูกันเลยว่า หน้าตาออกมาเป็นยังไงนะครับทุกคนนะฮะโอเคมา ลองดูนะฮะว่าน้ำมัน ร้อนหรือยังทุกคน โอเคทุกคนดูนะครับผมอันนี้สุดใหม่แล้วทุกคนนะฮะ ผมว่าทุกคนยังไม่เคยกินทุกคนโอเคมา เรามาดูกันเลยว่า จะออกมาเป็นยังไงทุกคนนะฮะมา เทกันเลยทุกคนมา โอเคทุกคน ตอนนี้ รอให้ส้มตำสุกก่อนนะทุกคนนะโอเคมา นะทุกคนนะฮะดูนะครับผม ตอนนี้ รู้สึกว่า สีเริ่มเปลี่ยนทุกคน นะครับผมสีจะออกแบบสีเหลืองเข้มๆทุกคนนะฮะ นะครับผม อันนี้คือ ส้มตำทอดนะทุกคนนะ โอเคทุกคนตอนนี้นะฮะ ส้มตำทอดสุกแล้วทุกคนโอเค เรามาปิดแก๊สก่อนทุกคน มา โอเค ตอนนี้นะฮะ เราจะตักออกมานะทุกคนนะฮะดูนะครับผมว่าจะน่าทานขนาดไหนทุกคนปกติเราเคยกินแต่ ส้มตำ ดิบนะทุกคนอันนี้เป็น ส้มตำสุกนะฮะทุกคนนะฮะ ปกติแบบนี้เราไม่เคยกินทุกคนมา เรามากินกันว่ารสชาติเป็นยังไงทุกคน มาเลยครับทุกคน มา ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะทุกคนนะ <laughs> อันนี้คือครั้งแรกในชีวิตทุกคน ถ้าทุกคนสนใจก็ลองไปทำได้นะครับทุกคนนะ มา ตัดใส่ตะแกรงทุกคน โอเคนะครับผม โอ้ทุกคนเหลือนิดเดียวทุกคนเมื่อกี้เยอะนะครับผม มา เราใส่จานกันเลย นี่นะครับทุกคน หน้าตาออกมาเป็นอย่างนี้ทุกคนนะฮะดูนะครับผมอันนี้คือ ส้มตำทอดนะครับทุกคนมาเราชิมกันเลยทุกคน โอเคมา ตอนนี้นะครับทุกคนนะมาดูนะครับว่า ผมจะชิมนะฮะว่าจะอร่อยขนาดไหนทุกคนมา โอเคทุกคน มาเลยครับทุกคน นี่ครั้งแรกในชีวิตนะผมว่าอีกหลายคนที่ยังไม่เคยกินทุกคนนะมาดูที่ผมจะกินนะว่า รสชาติเป็นยังไงทุกคนโอเคมา ดูนะครับผม โอ้ทุกคนตอนนี้ร้อนนะครับทุกคนต้องใจเย็นทุกคน ไม่กล้าเข้าปากทุกคน โอเคโอ้มีของแถมด้วยทุกคนมีมดด้วย มา โอเค ไม่พูดเยอะทุกคนเจ็บคอนะฮะดูเลยครับทุกคนว่าจะอร่อยขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเป่าก่อนทุกเป่าก่อนร้อนมาเลย คือเพิ่งเสร็จเมื่อกี้ทุกคนนะ ยังไม่เย็นเลยทุกคนเนี่ยดูควันออกมาดูเห็นไหมโอ้โหสุดยอดเลยทุกคน น่าจะอร่อยนะครับผม อันนี้คือส้มตำสูตรใหม่ของผมนะฮะทุกคนนะฮะ ถ้าคนไหนสนใจอยากลองไปทำดูก็โอเค ไม่มีลิขสิทธิ์ทุกคนไปทำได้ทุกคน นะอยากกินก็ทำได้เลยทุกคนแต่อันนี้คือ ผมทำครั้งแรกในชีวิตนะทุกคนอันนี้ครั้งแรกนะครับผมย้ำนะครับอันนี้ครั้งแรกนะครับผม เราไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะ มาดูว่า เย็นหรือยัง โอเค มาทุกคน มาดูใกล้ๆทุกคนว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับทุกคนมา นี่นะครับผม โอ้ทุกคน สุดยอดทุกคน รสชาติไม่เหมือนกับรสชาติ ส้มตำแบบธรรมดาทุกคนนะเพราะว่านี่เป็นสูตรใหม่นะทุกคนสุดยอดทุกคนอร่อยมากเลยทุกคนอ่ะ มาชิมกันเลยทุกคน มา เดี๋ยวผมจะให้สันติชิมนะครับทุกคนนะฮะ มาเลยครับผม มาเลยครับทุกคน นี่นะครับเอาคำใหญ่ๆทุกคนนะดูนะครับผมจะอร่อยขนาดไหนทุกคนมาอ้ำเอาเลย โอ้สุดยอดเลยทุกคนนี่นะฮะ
อืม
มาไงครับผม
อร่อยครับอร่อย
สูตรใหม่อร่อยไหมครับส้มตำทอด
เหมือนสปาเกตตี้เลย
โอเคครับผมอันนี้นะครับ คือ สูตรใหม่ของส้มตำนะทุกคนนะ
อร่อยอร่อยจริง
นี่นะทุกคนดูนะครับผมนี่นะ อร่อยมากทุกคน มามีคนจะทานไหม มาได้เลย มีไหมมาทานมา
<laughs> ไม่มีแต่ผมเคลียร์ให้
ไม่มีโอเคทานได้หมดเลย ผมว่าอร่อยน่าทุกคนนะแซ่บอีหลีทุกคน นี่ฮะดูนะครับผมแต่ละคำนี่โอ้ใหญ่เบ้อเร่อทุกคนดู มา ดูนะครับทุกคน โอ้โหทุกคน แซ่บอีหลีเด้อทุกคน โอ้โหสุดยอดเลยทุกคน มาเดี๋ยวผมอีกคำหนึ่งทุกคน มา ดูนะครับทุกคน โอ้ผมจะเอาคำใหญ่ๆทุกคนนะฮะเพราะว่านี่อร่อยมากเลยทุกคน อันนี้สูตรใหม่ของผมเลยทุกคนนะ มา เราชิมกันเลย โอ้ตักไม่ได้ทุกคน มา ทุกคนโอ้โหสุดยอดมากทุกคน อย่างนี้ทุกคนนะ สูตรนี้คือ เราคิดกันเองทุกคนนะเพราะว่าปกติเขาเห็นเขากินแต่ ส้มตำดิบมาทุกคนนะคือไม่สุกเนาะแต่อันนี้เรากินส้มตำสุกนะฮะคือเราเปลี่ยนเป็น ตั้งชื่อว่า ส้มตำทอดนะทุกคนโอเค โอเคทุกคนนะฮะถ้าทุกคน ชอบคลิปนี้นะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้ช่อง JO SPATA นะครับผมและเป็นกำลังใจให้กับ JO SPATA ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคนะครับทุกคนโอเคครับทุกคน บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับผม